สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า โอ้ย
สวัสดีครับ
ฟังเสียงฝน
พร้อมหน้าพร้อมตาจ้า
เอาฝนมาจากไสนอนี่
เอาฝนมาแตะโอ้ยนครพนมกับฝนตกตอนนี้นครพนมต้องเอาลมหนาวมาฝาก เราจะเว้าดังจักหน่อยเด้อพี่น้องมาถึงฝนตกพอดีเลยนี่จะมาถึงกะ กินข้าวปุ้นเลยก็มาแจ้งพี่น้องว่าถึงแล้วเนาะแต่พี่น้องก็พอรู้เลยจ้ะเพราะเบิ่งจากคลิปน้องอิ๋วแล้ว
จ้ะ นี่
พามากินข้าวปุ้นนี่จ้ะมาถึงข้าวปุ้นซาวเส้นสดมาถึงเส้นยังยาวคือเก่ายังนุ่มคือเก่าเลยจ้ะน้ำ
เป็นยังงามคือเก่า
แม่นก่อนหน้าก็ที่กินข้าวแล้วจ้ะกินกับแกงหน่อไม้กับ แหนมต้มเนื้อต้มใบตอง
เนี่ย
มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันจ้าข้าวปุ้นมาน้องอิ๋วลวกผักค่ะพี่น้องยกมือน้องอิ๋ว
แล้ว
นั่นน่ะ
ถาดบางใหญ่
ถาดบักใหญ่ แล้วก็นี่จ้ะ
เม็ดกระถิน
เม็ดกระถิน
มันอีกได้ยังสองถุงใหญ่
ครับ
อันเขามาผ่าเขาปุ้นพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ยินเสียงดังปันเดี๋ยวเนาะ
ป้าตุ่มก็มาบ่ได้โทรตามเลยฝนตก
โอ้ ฝนตก โอ้ยฝนเนาะ ไม่ได้เอายอมา
สติ๊กลืมเอาติ๊บยอมานำพี่น้อง นั่นน่ะแม่ฝนซาเลยได้ไปยกยอไม้ที่เราเคยยกประจำ มีครับ
กันจอง
ก้นจองลวกผักชะอมลวก กะหล่ำลวกถั่วงอกลวก
ผักหวานลวกผักบุ้งลวก
ผักหวาน น่ะ
ผักเยอะผักใบผักเยอะบ้านเฮาหาผักยาก
กินผักบริมาณนี้คุณน่ะ
บ้านเฮาเป็นภาคใต้หาเพิ่นหาผักง่ายจ้ะ ถึงว่าอันหาเก็บบ่ได้ก็หาซื้อได้เนาะถ้าบ้านเฮาแต่หาซื้อยังยากเลยเด้อจ้ะ ต้องกินมือด้วยจังแซ่บ
ไข่หมูปิ้นลูก
ครับ
ก็ไข่กินก็เป็นเนื้อของคู่มัน ไข่ก็อุ่นแล้วจ้ะนึ่งแล้ว อุ่นใหม่แล้ว แต่ว่าจะกินอยู่นครพนมบอกว่าจะมากินอยู่ใต้ก็แซ่บคือเก่าข้าวปุ้น
ผักหลายๆแห้งแซ่บเนาะจ้ะ อยู่บ้านเหลือขึ้นฮอดผักภาคใต้น้องอิ๋ว
เขาจึงซื้อกระปุ้นมา4 โล จวดขนาด
ถูกใจผักกันจองผักของเนาะเม็ดกระถินมัน
คุณอ้างเนาะคุณอ้างน้องอันดา
มาเด้อน้องอันดา
พี่น้องก็แซวพี่น้องก็แซว
อยากมานำ
ว่าไปพามาเด้อบอกเคนให้ละปัน
เหงาแหละ
พี่น้องบางคนก็บอกขอติ๊กไปเก็บเห็ดให้สบายใจเด้อบ่ต้องห่วงดอกทางนี้เดี๋ยวสิเบิ่งให้บอกเคนให้
มีคนเบิ่งให้แล้วเนาะ
พี่น้อง FC หั่นแหละคอยเบิ่งให้
ของโปรดมาพี่น้อง รอคอย
เหมือนใกล้ทางเนาะ เสียงรถวุ่นวันวุ่นวันอยู่ มันเคยจะอยู่ทุ่งนา เงียบๆ มีเสียงรถ
เป็นถนนสายหลักพร้อมนะจ๊ะ รถก็สิหลายแน่ มื้อนี้แฮ่งรถหลาย เพราะว่าเพิ่นมาทำบุญกัน มื้ออื่นเพิ่นสิมาทำบุญกัน รวมญาติของเพิ่นเนาะ
ส่งตายายเพิ่น
แม่น เป็นวันรวมญาติของคนพี่น้องชาวภาคใต้ ผักหวาน ผักหวานดิบเลยว่าเอากินกับแกงเนาะ
ผักหวานดิบ เหม็นแกงหน่อไม้
มันยอดเลยนะ หวานคักเลย
ป๊าด อยู่ใต้หยังล่ะ
ผักหวาน
กินเค้กบ่ มันอวบแท้
มีตากระต่ายอยู่เนาะ
เอานิ้วก้อยนี่ ยอดผักหวาน ต้มกะทิอยู่เว้ย
ได้น้ำมาช่วงนี้ ได้ฝนอยู่ ฝนตกด้วยจ้ะ ฝนสาด สาดอยู่
บรรยากาศหลังบ้านนี่อยู่
บรรยากาศหลังบ้าน
หลังในครัว
ของจะเป็นเยอะๆ เนี่ย มันเรียกเอามา มันไม่ได้จับจ้ะ เสียงรถ 10 ล้อก็หลายอยู่ ประมาณสิเป็นรถ 10 ล้อ
กินเลยเนาะ
กินแล้ว
มูลมอนก็เสียงรถแมบกับปืนก็สิดังขนาด
ตอนแรกๆ สมองสะเทือนอยู่นะ ตอนนี้ชินแล้ว
ก็จังมันนอนอยู่กลางถนนเลยเหรอ
มาก สะดุ้งตื่นทั้งคืนเลย
หลังๆ มาชินละ
แม่นจ้ะ แต่ว่ากลางคืนรถก็บ่ได้หลาย
กลางคืนจะเงียบเนาะ โอ้ย มื้อนี้รถติดอีหลี แต่ติดมา พี่น้องคนใต้เพิ่นเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อมาทำบุญที่ว่านี่แหละ ส่งตายายเพิ่นนี่แหละ บุญศาสตร์เดือน 10 เนาะ
ประเพณีชิงเอ
ประมาณนี้เลยเนาะ เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ จากนั่นจากนี่ โอ้ย รถติด เผื่อสิมาฮอด ปกติมาถึงเที่ยง มื้อนี้มาฮอด 3 โมง 3 โมงแลง
อยู่มาจนฮอด 4 โมง 5 โมง
<laughs> รถอีกคันหนึ่ง
เพิ่นรถส่งคน อันนี้ถือว่าไวอยู่ แต่ว่าที่จริงเพิ่นไวกว่านี้คันนี้ เพิ่นไวได้กว่านี้เนาะ
ไวได้กว่านี้
แต่อยาก
อันนี้แกงหน่อไม้ อันนี้ปวก อันนี้ปวก
ยังบ่ทันได้เก็บได้กินแล้ว เปิดประเดิม
กินก่อนค่อยไปเก็บ โอ๊ย เสียงฝน
แรงมาก น้ำสิท่วมก็บ่จัก เพราะว่าน้ำเริ่มเต็มตลิ่งทุกที่เลย น้ำป่ามา พาลูกหนู
ฮะ
น้ำเนาะ
บอก
หนูเขื่อนที่สุดแล้วเนาะ ของทางไฟ
เมื่อวานนี้แห้งแล้ว
แต่ก็ลากยาวมืดเลย
มันแห้ง
แนมบ่เห็นเลยในกล้อง
ขาวมัวเลย
เบิ่งบรรยากาศเอามาพี่น้อง ขาดพ่อกับน้องอันดา มาบ่ได้เนาะ
มาบ่ได้ นครพนมกับบ่าวเคนโทรมาก็ว่าฝนตกรินๆ คือกัน เข้าแต่ละลม ถืกฝน เข้ากำลังถอดรวง ถืกฝนเข้าล่มคัก ปีหนึ่งนี่แห้งคือว่าใช้คนเกี่ยว เกี่ยวมือเอา แต่ว่าสิบ่ใช้รถเกี่ยว
แม่น บ่ต้องมาเรื่องหิน ถ้ามันบ่ได้ มันก็บ่ได้หลายช่วงมาก ได้อยู่
รถเกี่ยวข้าวเสียหาย บวกกับนาเขาจะเป็นนาหิน มันมีหิน
กินเรื่องไข่ข้าว บ่เก็บเสียงเด้อ เรื่องเก่าทำเลยกับเก็บเสียงเลยเนาะ
ไม่ได้ยินเสียง เสียงรถเสียงหยังก็ดัง
เสียงก้อง อยู่ที่โล่งๆ พร้อม เมื่อวานนี้ทั้งฟ้าฮ้อง สวย
คือเป็นบ้านเฮาฟ้าฮ้อง ฟ้าลงตกเลยว่ะ ถ้าฝนตกบ้านเฮาคิดฮอดฟ้าลงตกพี่น้องว่ะ บ่าวเคนว่าวุ่นเลยแหละ สาวติ๊กบ่อยู่ในไหนก็ ปลาลงตกเนาะแบบนี้เนาะ
ว้าวุ่นเลยอยู่คนเดียว
เอาปลาลงส่งพี่น้องไปซ่อยบ่าวเคนคั่วปลาหน่อยเด้อ
ใครอยู่ใกล้ๆ ก็ไปอันนั้นเบิ่งเพิ่นหน่อยเด้อ
กินอยู่ไสก็แซ่บ เมนูมัก
แซ่บขนาด
เบิดแล้ว
บ่ปากบ่
กินเบิดจนหมู่เลย กินบ่ปากบ่เว้า
เอาอีกบ่ อีกเยอะเต็มที่
4 โลพุ้น กินเต็มที่ก็เบิดบ่ฮอด 2 โลดอก ถ้าบัดนี้ทำสิกินต่อเรื่อยๆ ก่อนจ้ะ มาแจ้งพี่น้องว่าสาวติ๊กถึงแล้วเด้อ แคล้วคลาดปลอดภัย ขอบคุณทุกคำอวยพรจ้า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เบิ่งบรรยากาศพร้อมเนาะ